ขณะนี้มารดาแม่ป่วยเป็นอัมพาต
เส้นเราจะยาย มารดาแม่ไม่ยาย ได้ไหม
อ๋อ
มารดาของแม่ก็คือยาย
ว่าที่เรื่องจริงๆก็เลย
เอาอะไรที่
มารดาเฉย
ได้มารดาแม่มารดาของแม่คือยาย เที่ยวมารดาแม่
ๆครับ แม่ภาษาไทยนี่ดิ้นได้นะ
ไม่ดิ้นทรงตัวเราดิ้นอย่างไร
ไปครับครับ อ่าขณะนี้กำลังป่วยเป็นโรคอัมพาตอยู่
อืม
กระผมได้ถวายสังฆทานที่ซอยสายลมอุทิศตรงต่อเจ้ากรรมนายเวร จะทำให้อัมพาตเบาบางจางหายได้หรือไม่ขอรับ
เออนี่ลำบากเลย
ครับครับ
สารทานเรื่องบุญกุศลเนี่ย
ครับ
ธรรมะภาวะภาพมันเรื่องโลกของลม
อ๋อ
ธรรมะแปลว่าแม่วาตะแปลว่าลมแม่ลมเรื่องอภาพเนี่ย
ครับครับ
เป็นลมที่ร้ายแรงสุดมันเป็นกฎของกรรมประเภทหนึ่ง ในเมื่อกรรมมันลงโทษแล้วนี่ไอ้บุญถึงจะไปยันกันยาก
อ๋อ
ก็ยันแค่ไอ้บุญยันว่าไม่ลงนรกดีกว่า
ครับครับ
เอาผ้าที่ไปรักษาโน่นที่
ที่ไหนครับพ่อครับ
สำนักงานคนตีสวายก็หายไม่เยอะแยะครับ
อ๋อ
ไอ้แพงที่สุดผมไม่ได้ไหนก็เถอะ
ที่ว่าเขา
ที่เขาหายมาเยอะแล้วแต่ที่ว่านี้
ครับครับแบบแบบสมัยใหม่นะ
ใช่ใช่